ด้านหนุ่มกันต์ กันตถาวรและภรรยาสุดสวยพลอย อัยดา ที่ตั้งท้องลูกชายได้ 6 เดือนกว่า ทั้งคู่ได้จูงมือกันไปถ่ายภาพเก็บความทรงจำขนาดท้องโต พร้อมทั้งยังเป็นการพาภรรยาไปพักผ่อนกับอากาศบริสุทธิ์ที่เขาใหญ่ โดยภาพที่ออกมานั้นแน่นอนว่าต้องสวยงามมาก สวยจนขนาดที่คนต่างตกใจนึกว่าทั้งคู่ถ่ายพรีเวดดิ้งกันอีกรอบค่ะ